แดดร้อนโป้งเปี้ยงครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน จ้ะ เราขออนุญาต วันนี้เราจะกลับบ้าน และเพราะว่าเรามีขนมจ้างจ้า เห็นนะคะทุกคน สตาร์ทรถรอ <sighs> ร้อนมากค่ะทุกคน คืออากาศร้อนมาก โอ้ นะคะ สวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินขนมที่บ้านแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ก็คือยังไม่รู้สึกหิวข้าวเลยนะคะ สวัสดีกับทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เรานะคะ แล้วก็สตาร์ทรถรอพี่พี่นิคมกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เนี่ยเดี๋ยวจะไปไปบ้านลูกพี่รู้จักขนมจ้างไหมขนมที่แบบกินกับน้ำตาลอ้อยอ่ะ อ่า กินเป็นไหมลูกพี่ ลูกพี่กินขนมจ้างเป็นไหมนี่วันนี้น้องมีขนมจ้าง นี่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 ขนมจ้างลูกพี่ เดี๋ยวน้องจะให้ดู น้องจะขับ แต่เดี๋ยวจะไปนั่งกินที่บ้าน นี่นี่นี่ลูกพี่เกิดทันหรือเปล่าอ่าสวัสดีพี่เอ็มนี่ขนมจ้าง เดี๋ยวไปนั่งกินที่บ้าน เดี๋ยวขี่รถจากที่ทำงานก่อน นี่ อืม อะไรเหรอจัมโบ้แอลผู้ชายนะคะ แอลผู้ชาย อืมนะทุกคน แล้วก็ไปขับรถกลับบ้านกันก่อนจ้า นะคะ มาแล้วนะคะ เสียงมาแล้วนะคะ พูดให้ใครฟังนะคะ พี่ป๊อปถามนะคะ ไม่ได้ยินเสียงนะคะ เสียงมาแล้วนะคะ มัวแต่ตื่นเต้นอยู่นะคะ ขับรถกลับมานะคะ ตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะคะ มาค่ะทุกคน มากินขนมจ้างกันนะคะ ทุกคน มากินขนม โอ้ยเนาะนะคะ สวัสดีพี่ป๊อปนะคะ สวัสดีพี่เอ็ม สวัสดีพี่พี่พี่มิวนะคะ สวัสดีเชฟแมวโพงนะคะ สวัสดีพี่นิคมนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ พอดีเมื่อกี้หมดตื่นเต้นนะคะ ทุกคน มี มีกล่องพัสดุมานะคะ เลยตื่นเต้นนะคะ เธอทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ เขินไปหมดนะคะ ทุกคน เขินมากเลยนะคะ อ่ะ ทุกคนมากินขนม มากินขนมกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ กล้องอยู่ไกลนิดนึงนะคะ เดี๋ยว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 นะคะ กล้องอยู่ไกลไปนะคะ อืม เดี๋ยวเราหมุนนิดนึงนะคะ กล้องของเรานี่ก็หมุนลำบากฝืดนะคะ สงสัยต้องเอาน้ำมัน น้ำมันพืชใส่ลงไปนะคะ พี่ป๊อปบอกว่ามัน มัน มันเป็นคนตลกคนนึงนะคะ อ่า มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะคะ ทุกคน โอ้ สวัสดีกับทุกๆคนนะคะ อ่า เสียงชัดแล้วหรือยังคะ เสียงชัดแล้วหรือยังคะ พี่เอ็มได้ยินเสียงชัดแล้วหรือยัง พี่เอ็มเสียงชัดแล้วหรือยัง อ่า กิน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 รู้เลยนะคะ ว่าใครส่งมาให้นะคะ พี่เอ็มบอกนะคะ อ่า ชัดจ้า ชัดจ้า นี่ขนม ขนมจ้างนะคะ บ้านพี่เอ็มเรียกขนมจังนะคะ ขนมจัง อืม อ่า นี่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 ทุกคน อืม ใส่ลงไปค่ะทุกคน ใส่ลงไป ปั๊บ นี่ทุกคน อ่า มันก็จะเป็นแบบน้ำตาลนะคะ ทุกคน ใส่สองห่อเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไม่อิ่มนะคะ อ่า สิบแปดหลอดนะ <laughs> พี่ป๊อป พี่ป๊อปบอกว่าเสียงมาแล้วนะคะ เสียงสิบ สิบแปดหลอดนะคะ อ่า สิบแปดหลอดหรือสิบแปดฝนนะคะ สิบแปดฝน สิบแปดหนาว ทุกคน เราก็จะมาแกะขนม ขนมอันนี้นี่ต้อง ต้องใช้กรรไกรหน่อยนะคะ ทุกคน นะ มากินขนมกันนะคะ ทุกคน อ่า ขนมโบราณโบราณนะคะ อ่า นี่นะคะ อ่า ฝาก เอาให้พี่ป๊อปนะคะ ให้พี่ป๊อปคนเดียวทั้งพวงเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ยงกินกับพี่เอ็มนะคะ อ่า ยงกินกับพี่เอ็มได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ป๊อปไม่อิ่มนะคะ พี่ป๊อปต้องกินเยอะหน่อยนะคะ นี่ ขอบคุณห้าไลค์เลิฟนะคะ อ่า นี่นะคะ โอ้ย ลูกพี่นิคมนี่น่าจะไปขับรถแล้วนะคะ อ่า ไปส่งไอศกรีมนะคะ ทุกคน นี่ทุกคน ทุกคน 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 นี่ โอ้โห เหลือง เหลือง น่ากินนะคะ สวัสดีพี่หญิงใหญ่ค่ะ สวัสดีพี่หญิงใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ บ้านยงเรียกขนมจ้างนะคะ อ่า บ้านเพื่อนๆพี่ๆเรียกว่าอะไรนะคะ บอกยงด้วยนะคะ นี่นี่ แล้วก็จิ้มกับน้ำตาลอ้อยแบบนี้นะคะ อืม อืม อร่อยนะคะ อืม แกะหมดห่อเลยนะคะทุกคน อือหือ อร่อยมาก อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อืม อร่อยมาก อืม อร่อยเพราะน้ำตาลอ้อยนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็มาแกะกันนะคะทุกคน เขาห่อ ห่อ อันนี้เขาเรียกใบอะไรไม่รู้นะคะทุกคน ใบจากเหรอ เขาเรียกใบอะไรไม่ ไม่ แต่ว่าไม่ใช่ทางมะพร้าวอะนะคะ Yonk ก็ไม่รู้นะคะ เขาเรียกว่าใบอะไร อุ้ย ทุกคน มันเหมือน คือมันเหมือนเป็นข้าวเหนียวแก้วอะทุกคน อืม นี่ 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 อืม เหมือนเป็นข้าวเหนียวแก้วนะคะ กินค่ะทุกคน มัมมัม อืม อืม ฟิน กินทานข้าวให้อิ่มเลย อือหือ อืม อืม แกะให้หมดพวงเลย แกะหมดพวงเลยทุกคน อันนี้ซื้อมาสองพวงนะคะ เพราะว่ากลัวไม่อิ่ม ว่าถ้าเกิดแบบพวงเดียวไม่น่าอิ่มนะคะทุกคน อืม พวงเดียวไม่น่าอิ่ม มาแล้ว อืม ท่านตื่นรู้มานะคะ อืม กราบท่านตื่นรู้ด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นขนม อันนี้มาจากรถ เขาเรียกว่า เราซื้อมาจากรถพุ่มพวงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เอ่อ รถกับข้าวอะนะคะ ที่ห้อยๆเยอะๆอะนะคะ อ่า ใบไผ่จ้า อ๋อ พี่เอ็มบอกว่าเขาทำมาจากใบไผ่นะคะ อืม เราก็แกะให้หมดเลยนะคะทุกคน มีกี่เม็ด มีกี่กี่เม็ดกี่ลูกนะคะ ไม่น่าพอเรากินนะคะ ก็ถึงบอกนะคะ ว่าพวงนั้นนะคะ ต้องให้พี่ป๊อปนะคะ แล้วก็ เอ่อ พวงนี้ก็คือยงกินกับพี่เอ็ม ก็ไม่น่าจะพอกินก็น่าจะตีกันนะคะ นี่นะคะ พี่หญิงใหญ่ทานข้าวแล้วหรือยังนะคะ อ่า พี่ พี่ป๊อปพวงคนเดียวพวงเดียวพอไหม ถ้าไม่พอบอกยงนะ อ่า ยงก็ไม่มีให้ใหม่แล้วนะคะ เพราะว่ารถพุ่มพวงเขามาจอด เอ่อ หน้าบริษัทแต่เช้าแล้วเขาก็ไปแล้วนะคะ นี่ทุกคน แกะให้หมดนะคะ ทุกคน ดูเหมือนอันนี้เหลือแค่สี่อันนะคะ พี่ป๊อปยงขอยืมก่อนได้ไหมพวงของพี่ป๊อปอะ พวงของพี่ป๊อปยงขอยืมก่อนนะ เพราะว่ายงดูแล้วยงจะไม่อิ่มนะพี่ป๊อป อือฮึ โอ้ยทุกคน โอ้ย โอ้ โอ้ยทุกพี่ป๊อปแค่สี่อันเองอะ ยงว่าจะไม่อิ่มเลยนะ เดี๋ยวยงกินก่อนนะพี่ป๊อป ถ้าเกิดแบบยงไม่อิ่มนะ ยงขอยืมนะ อ่า พี่เอ็มบอกว่านึกแล้วเชียวนะคะ นี่นี่ทุกคน เราจิ้มกับน้ำตาลนะคะ นี่ทุกคนน้ำตาล น้ำตาลอ้อยแบบนี้นะคะ อ่า อืม อืม อ้าว พี่ป๊อปบอก อ้าวนะคะ พี่หญิงใหญ่ขำเลยนะคะ อืม เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อืม อืม พี่เอ็ม อันนี้เดี๋ยวป้อนพี่เอ็มก่อนนะคะ ป้อนพี่เอ็มนะคะ ป้อนพี่เอ็ม อืม อืม อือหือ ไม่ให้นะคะ พี่ป๊อปบอกไม่ให้นะคะ อืม พี่ป๊อปจะกินเองนะคะ อันนี้ป้อนพี่หญิงใหญ่ก่อนนะคะ พี่ป๊อปขอยืมก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ อืมอืมอืม อันนี้ป้อนพี่หญิงใหญ่นะคะทุกคน อืม ป้อนพี่หญิงใหญ่นะคะ อือหือ อือหือ หวานน้ำอ้อยชื่นใจนะคะ อืม พี่แอนนี่สวัสดีค่ะ พี่แอนนี่บอกสวัสดีพี่ยงนะคะ อืม พวงของเราชิ้นสุดท้ายนะคะ ทุกคน กินเข้าไปค่ะ อืม ฟินๆเลยนะ ฟินมาก ฟินมาก วันนี้ฟินมาก อืม พี่ป๊อปขอยืมลูกได้ไหมอ่ะ มันขาดไปลูกนึงพี่ป๊อป ลูกเดียวเอง ลูกเดียวจะพอดีพุงเลยนะพี่ป๊อป ขอยืมหน่อยนะ ยืมลูกเดียว อืม นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยงเอามาคืน พอดีเมื่อกี้ยงแบ่งให้พี่เอ็มไปลูกนึง แล้วก็แบ่งให้พี่หญิงใหญ่ไปลูกนึง ยงก็เลยแบบ เออ ขอยืมพี่ป๊อปหน่อย พี่ป๊อปบอกได้ได้นะคะ เอาไปเลยนะคะ พี่ป๊อปใจดีนะคะทุกคน สวยและใจดีมากนะคะ อย่าให้พี่ป๊อปใส่ชุดแดงนะคะทุกคน จะยิ่งสวยกว่าใครๆนะคะ ขาวออร่าผุดผ่องเลยนะคะ โอ้โอ้อืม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  นี่นะคะ โอ้ยทุกคนดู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  อุ้ยเขาทำยังไงนะคะทุกคน แล้วมันแบบสีเหลืองขนาดนี้เลย อือหือ อันนี้ใบไผ่นะคะ ใบไผ่นะคะ โอ้โห ทุกคน โอ้ย ฟิน ฟิน ฟินอีหลีนะคะ ฟินอีหลีพี่หญิงใหญ่นะคะ อืม เมื่อกี้พอดียงแบ่งพี่หญิงใหญ่กับพี่เอ็มไปนะคะ ยงก็เลยไม่อิ่มนะคะ อ่ะ ยงก็เลยขออีกสักเม็ดหนึ่งนะคะ นี่ อือหือ โอ้โห นี่ทุกคน อ่า คำเดียวเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องมาใช้ไม่ได้ตัดให้เสียเวลานะคะ อืม อืม เอ๊ะ เมื่อกี้พี่เอ็มกินสองอันหรือเปล่าอ่ะ ยังไม่ทันมองอ่ะ งั้นเดี๋ยวยงเอาอีกอันนึงนะพี่ป๊อปนะ อีกอันนึงนะ ยงเอาอีกอันนึงนะ พอดีเมื่อกี้ยังไม่ทันมองว่าพี่เอ็มกินไปสองอันหรือเปล่า อืม ยงสงสัยสงสัยอยู่นะ อือฮึ อืม พี่ป๊อปพี่หญิงใหญ่บอก บอกยกให้ทั้งพวงเลยนะคะก็เมื่อกี้ยังว่านะคะ ว่าพี่เอ็มจะกินสองอันหรือเปล่านะคะยังไม่ทันมองนะคะยงก็เลยแบบยังไม่อิ่มนะคะอือฮึ เพราะว่าปกติยงคำนวณไว้แล้วนะคะว่าของยงน่าจะพอดีพอดีนะคะยงแอบป้อนพี่เอ็มเกินไปนะคะ นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวลองอีกทีนะคะน่ะพี่ป๊อปบอกหมดพอดีนะคะพี่เอ็มบอกโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะนะคะนี่นะคะ เราต้องเอ่อเผื่อเพื่อนด้วยนะคะทุกคนอ่ะฮะพอดีช่วงนี้พี่ป๊อปเขาจะค่อนข้างจะกินอะไรที่แบบเอ่อรักษาหุ่นนะคะอันนี้มันแบบน้ำตาลเยอะนะคะพอช่วงนี้พี่ป๊อปจะกินของนึ่งนะคะแล้วก็กินของตำนะคะ นี่นะคะ อืม พี่ป๊อปก็ใจดีนะคะอือหือทุกคนฟินมากนะคะ อืมอร่อยนะคะ อร่อยฟินๆเลยนะคะอือหือจับหลาย อืม อีหลีนะคะทุกคนอีหลี อร่อยมากนะคะ อืม อุ้ยขาดไปอีกนิดนึงอ่ะพี่ป๊อปขออีกนิดนึงได้ไหมขออีกนิดนิดเดียวนิดเดียวนะคะนิดเดียว อันอันอันสุดท้ายแล้วพี่ป๊อป อืม ขออีกนิดเดียวนะคะอือฮึ พอดีเมื่อกี้ที่กินของพี่เอ็มไปไม่รู้รสชาตินะคะ อือฮะไม่รู้รสเลยนะคะพอดีรีบแบบผ่านไปอ่านคอมเมนต์พอดีด้วยนะคะแล้วก็เลยแบบยังไม่รู้รสนะคะเดี๋ยวขอกินอีกสักอันนึงนะคะเพราะว่ายังยังไม่รู้รสชาติดีนะคะ อืมจะได้แบบรู้รสชาตินะคะเพราะว่าว่าข้าวเหนียวนี่มัน มันเหมือนข้าวเหนียวแก้วนะคะมันจืดๆหรือเปล่านะคะอ่าแล้วน้ำตาลมันหวานขนาดไหนนะคะเดี๋ยวลองอีกหน่อยนะคะนี่นะคะ อ่า ทุกคนจับตาดูให้ดีนะคะจับตาดูให้ดีนะคะเดี๋ยวเผื่อแบบใครไม่ใครไม่ใครพลาดโอกาสตรงนี้ไม่ได้ดูเดี๋ยวยงต้องกินให้ดูใหม่อีกนะคะอ่าฮะ นี่นะคะน้ำตาลชุ่มๆเลยนะคะนี่นะคะน้ำตาลอ้อยชุ่มๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปกัดทีละครึ่งนะคะทุกคนนะคะกินทีเดียวเลยนะคะ อืมอืมนะคะ อืม อืมเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อืมสบายใจมากนะคะทุกคนอืม ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับยงนะคะอันนี้เดี๋ยวยงจะเก็บไว้ให้ พี่ป๊อปนะคะเพราะว่ายงเป็นคนที่รักพี่ป๊อปมาก ห่วงใยพี่ป๊อปนะคะยงเอาไว้ให้พี่ป๊อปสามอันนะคะอ่ะฮะอันเดียวเอาไว้ให้พี่ป๊อปกินนะคะอันที่สองพี่ป๊อปบอกยังไม่รู้รสนะคะแล้วก็นี่นะคะ อันที่สามพี่ป๊อปบอกโอเคนะคะนี่นะคะอันนี้ยงจะเอาไว้ให้พี่ป๊อปนะคะนะพี่เอ็มอย่าแย่งพี่ป๊อปนะ ผมวางไว้นะพี่เอ็มอย่าแย่งพี่ป๊อปนะ อืมเพราะพี่ป๊อปเป็นคนน่ารักนะคะห้ามแย่งพี่ป๊อปนะคะอย่าให้ยงเห็นนะว่าใครจะแย่งพี่ป๊อปนะคะไม่ได้นะคะ อืมห่วงใยพี่ป๊อปนะคะ กินน้ำก่อนนะคะพูดมากนะคะ อืม อ้ายชื่นใจพอดีพุงเลยนะคะ เนี่ยนะคะสักพวงกว่าๆจะพอดีพุงนะคะอะฮะนี่นะคะดีนะคะที่วันนี้นะคะมีมีพี่หญิงใหญ่กับพี่เอ็มมาช่วยกินนะคะก็เลยโอ้ยสบายใจนะคะโล่งแล้วนะคะอย่างงี้ตอนช่วงบ่ายก็ทำงานสบายๆแล้ววันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าของในตู้หมดนะคะเดี๋ยวต้องไปหาขโมยของข้างบ้านมาก่อนนะคะเดี๋ยวเย็นนี้นะคะเย็นนี้เดี๋ยวเราไปดูแม่ปูครัวบ้านชัดกันนะคะว่าทำมีเมนูอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปหาทำกับข้าว ที่ครัวบ้านแม่ปูกันดูบ้างก็ได้นะคะหรือว่าครัวบ้านยายเทืองนะคะเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ ว่าแต่เดี๋ยวที่แน่ๆนะคะเราอาจจะต้องมีการตำส้มตำแบบพี่ป๊อปนะคะ อ่าตำแซ่บๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ตั้งแต่ไปดูพี่พี่ป๊อกเอ่อพี่ป๊อปเนี่ยตำบ่อยมากนะคะพี่ป๊อปนี่เป็นเจ้าแม่แห่งวงการการตำนะคะเป็นเจ้าแม่บันเทิงในเรื่องของการตำนะคะในเรื่องของการโขลกน้ำพริกนะคะทุกคนเสียงปรอกปักปรอกปักนะคะเราต้องไปหาพี่ป๊อปนะคะทุกคนป๊อปปี้พี่ป๊อปปี้นะคะอ่าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าป๊อปปี้เลิฟนะคะทุกคนอ่าพี่ป๊อปคนเก่งของเรานะคะอ่า รันเวย์นี้นะคะเดี๋ยว Yonk happy share จะต้องขอ say bye bye ก่อนนะคะทุกคนอ่ะฮะแล้วก็แอบขอบคุณนะคะทุกคนที่ว่าเรามาเจอกล่องกล่องนี้นะคะอ่าอันนี้เขาก็มีคนแอบมาแอลเรานะคะทุกคนมีคนแอบแอลเรานะคะส่งของมาให้เรานะคะเราให้ดูชายมุมไปก่อนนะคะทุกคนอ่าฮะ อ่าเอ่อ what is eat eating eating นะคะอ่าฮะนี่นะคะขอบคุณพี่หญิงใหญ่นะคะขอบคุณพี่ป๊อปนะคะขอบคุณพี่เอ็มขอบคุณพี่นิคมแล้วก็ขอบคุณเชฟแมวโพงนะคะอ่าฮะเดี๋ยวเราจะแอบไปตื่นเต้นคนเดียวแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนโอเคนะคะรันเวย์นี้เราก็จะขอ say bye bye ก่อนนะคะเพราะเราตื่นเต้นกับไอ้กล่องเนี้ยนะคะทุกคนเนี่ยนะคะทุกคนเรามือจิ้มไว้นะคะทุกคนอ่าจิ้มจองไว้นะคะทุกคนกลับมาบ้านก็มาเจอกล่องแบบนี้นะคะทุกคนโอเคนะคะรันเวย์นี้ก็ขอ say bye bye ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่รันเวย์หน้านะคะ I love you bye bye ไปกับขนมจ้าง bye bye ค่ะ